เป็นเพื่อนนะครับเพจจะมีเฉพาะติดตาม เพจนี่ก็คือต้องเชิญจากโปรไฟล์ ไปติดตามในเพจนั่นแหละครับเขาก็ไป เป็นกำลังใจอยู่บ้านเพื่อนก็คืออยู่ในคลิปสนับสนุนคลิป จัก 2-3 คลิปนะครับก็บ่แม่นว่าคลิปเดียวออกมานะครับกดเข้าไปในโปรไฟล์ ทุกโปรไฟล์นั่นแหละครับที่เฮามีส่วนร่วมในการ ตอบกลับความแสดงการแสดงความคิดเห็น ไปโปรไฟล์แล้วนะครับ หลังจากเขาอาจจะเผลอไปหลงกดเขาจะบอกว่าตอนนี้เพื่อนผู้ติดตามเขาเต็มอัตราแล้วเขาลบเพื่อนท่านใดท่านหนึ่งออกซะก่อนก็จะ กดยินเพื่อนบ่ได้แล้วก็บ่สามารถที่จะ เพิ่มเป็นเพื่อน ได้ นอกจากเขาติดตาม แต่ว่า เพื่อนหรือว่านะครับ หลังจากเขาอาจจะเผลอไปหลงกดเขาจะบอกว่าตอนนี้เพื่อนผู้ติดตามเขาเต็มอัตราแล้วเขาลบเพื่อนท่านใดท่านหนึ่งออกซะก่อนก็จะ กดยินสร้างสรรค์ตามประเด็นเนื้อหาที่ เพื่อนเฮาลงในคลิปนั่นเอง หลังจากนั้นครับ ถ้าเฮาบ่ทันติดตามเพื่อน จะเขียนคำว่า จะมีผู้มามีส่วนร่วมใน ห้องไลน์เฮาแสดงความคิดเห็นหลาย นั่นเองครับนี่ก็คือวิธีที่ถูกเพราะว่าตอบคอมเมนต์อยู่ในคลิปเฮาก่อนกดเข้าไปในโปรไฟล์ อยากได้ผู้ติดตามเพิ่มอยากจะ ไปในรูปแบบได้ดีแล้วก็กลัวสิ่งที่กลัว สิ่งต่างๆกลัวถูก นี่ครับก็เป็นความสุข อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในสวนผลไม้นะครับ ครับก็หลายท่านหลายคนครับก็มาฟังดีๆนะครับหน่อยนะครับเนาะเขาก็ต้องใส่วิธีนี่ไป ร่วมแสดงความคิดเห็นกำลังใจในบ้าน เพื่อนก่อนแล้วก็ติดตาม นั่นเองครับนี่เป็นเพื่อนนะครับ เพจจะมีเฉพาะติดตาม เพจนี่ก็คือต้องเชิญจากโปรไฟล์ ไปติดตามในเพจนั่นแหละครับ นี่ครับก็เป็นความสุข อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในสวนผลไม้นะครับ ครับก็หลายท่านหลายคนครับก็มาฟังดีๆนะครับเพื่อนหลาย ส่งผลต่อการรับชมวิดีโอ ก็จะมีผู้มามีส่วนร่วมใน ห้องไลน์เฮาแสดงความคิดเห็นหลาย นั่นเองครับนี่ก็คือวิธีที่ถูกเพราะว่า นี่ครับก็เป็นความสุข อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในสวนผลไม้นะครับ ครับก็หลายท่านหลายคนครับก็มาฟังดีๆนะครับเพื่อนหลาย ส่งผลต่อการรับชมวิดีโอเป็นเพื่อนนะครับเพจจะมีเฉพาะติดตาม เพจนี่ก็คือต้องเชิญจากโปรไฟล์ ไปติดตามในเพจนั่นแหละครับเพื่อนหลาย ส่งผลต่อการรับชมวิดีโอเพื่อนหลาย ส่งผลต่อการรับชมวิดีโออันนี้คือวิธีที่ถูก แล้วก็เซสชั่นบ่เบิดอายุ เราสามารถทำได้นั่นเอง อันนี้ก็คือสำหรับพี่น้องที่ว่าตามครับ มาคอมเมนต์มีส่วนร่วมใน คลิปของเฮาแล้วครับแสดงความคิดเห็น บาที่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะรับเพื่อนได้นั่นเองครับ อันนี้จะ บอกเลยครับพี่น้องไม่ต้องไปกดลบเพื่อนท่านใดท่านหนึ่งออก นะครับกดเข้าไปในโปรไฟล์ ทุกโปรไฟล์นั่นแหละครับที่เรามีส่วนร่วมในการ ตอบกลับความแสดงการแสดงความคิดเห็น ไปโปรไฟล์แล้วสร้างสรรค์ตามประเด็นเนื้อหาที่เพื่อนเฮาลงในคลิปนั่นเอง หลังจากนั้นครับ ถ้าเฮาบ่ทันติดตามเพื่อน จะเขียนคำว่าเฮาก็ไป เป็นกำลังใจอยู่บ้านเพื่อนก็คืออยู่ในคลิปสนับสนุนคลิป จัก 2-3 คลิปนะครับก็บ่แม่นว่าคลิปเดียวออกมาเฮาก็ไป เป็นกำลังใจอยู่บ้านเพื่อนก็คืออยู่ในคลิปสนับสนุนคลิป จัก 2-3 คลิปนะครับก็บ่แม่นว่าคลิปเดียวออกมานะครับไปเป็นกำลังใจเพื่อนเฮาจัก3คลิปพอดีนะครับกด ถูกใจกดไลค์นะครับแล้วก็กด แล้วก็คอมเมนต์เป็น พี่น้องมีช่องทางใดก็ ทำได้นะครับแต่ว่าก็ไป เป็นกำลังใจอยู่บ้านเพื่อนก็คืออยู่ในคลิปสนับสนุนคลิป จัก 2-3 คลิปนะครับก็บ่แม่นว่าคลิปเดียวออกมาได้ครับกดเข้าไปในโปรไฟล์ ทุกโปรไฟล์นั่นแหละครับที่เฮามีส่วนร่วมในการ ตอบกลับความแสดงการแสดงความคิดเห็น ไปโปรไฟล์แล้ว คือเก่าครับสำหรับพี่น้องท่านใดครับ ผู้ติดตามช้าและก็น้อยต้องการจำนวน ผู้ติดตามเพิ่ม นะครับ หลังจากเขาอาจจะเผลอไปหลงกดเขาจะบอกว่าตอนนี้เพื่อนผู้ติดตามเขาเต็มอัตราแล้วเขาลบเพื่อนท่านใดท่านหนึ่งออกสักก่อนก็จะ กดยืนนะครับไปเป็นกำลังใจเพื่อนเขาจัก3คลิปพอดีนะครับกด ถูกใจกดไลค์นะครับแล้วก็กด แล้วก็คอมเมนต์เป็นติดตามสีน้ำเงิน พี่น้องกดติดตามได้เลย ครับสร้างสรรค์ตามประเด็นเนื้อหาที่ เพื่อนเฮาลงในคลิปนั่นเอง หลังจากนั้นครับ ถ้าเฮาบ่ทันติดตามเพื่อน จะเขียนคำว่า นี่ครับก็เป็นความสุข อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในสวนผลไม้นะครับ ครับกับหลายท่านหลายคนครับก็มาฟังดีๆนะครับอันนี้คือวิธีที่ถูก แล้วก็เซสชั่นบ่เบิดอายุ เราสามารถทำได้นั่นเอง อันนี้ก็คือสำหรับ พี่น้องที่ว่าเก็บ กดติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวจำนวนผู้ติดตามก็จะมาเอง ครับก็เป็นขอกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ให้พ่อท่านเอกก่อนนะครับตามครับ มาคอมเมนต์มีส่วนร่วมใน คลิปของเฮา นะครับแสดงความคิดเห็น บาดที่นี่ครับหลังจากนั้นเขาก็ นี่ครับก็เป็นความสุข อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในสวนผลไม้นะครับ ครับก็หลายท่านหลายคนครับก็มาฟังดีๆนะครับตาม ครับก็ มีสิ่ง ดีๆมีประโยชน์ให้พี่ให้น้อง นี่ครับก็เป็นความสุข อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในสวนผลไม้นะครับ ครับก็หลายท่านหลายคนครับก็มาฟังดีๆนะครับเดี๋ยวพี่น้องมีช่องทางใดก็ ทำได้นะครับแต่ว่าเก็บ กดติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวจำนวนผู้ติดตามก็จะมาเอง ครับก็เป็นขอกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ให้พ่อท่านเอกก่อนนะครับ ผู้อื่นนะครับเพิ่นจะมาติดตามเฮานี่ยากพอสมควรท่านสร้างสรรค์ตามประเด็นเนื้อหาที่ เพื่อนเฮาลงในคลิปนั่นเอง หลังจากนั้นครับ ถ้าเฮาบ่ทันติดตามเพื่อน จะเขียนคำว่าโปรไฟล์ นี่แล้วนะครับโปรไฟล์เนี่ยจำนวนผู้ติดตามหรือเพื่อนนะครับเพื่อนจะไปเต็มอัตราอยู่ที่ 5,000 หลังจากนั้นเฮากดยืนยันรับนะครับหรือว่า ระบบ Facebook เขา จำกัดบัญชีในการสร้างรายได้โดยการไปกด ติด ระงับบัญชีนั่นเองครับนี่คือสิ่ง ดีแล้วก็สิ่งที่ถูกแล้วก็มีประโยชน์ พร้อมครับอันนั้นจะเป็นการ จะรับเพื่อนได้นั่นเองครับ อันนี้จะ บอกเลยครับพี่น้องไม่ต้องไปกดลบเพื่อนท่านใดท่านหนึ่งออก นะครับ จะมีผู้มามีส่วนร่วมใน ห้องไลน์เฮาแสดงความคิดเห็นหลาย นั่นเองครับนี่ก็คือวิธีที่ถูกเพราะว่าก็ไป เป็นกำลังใจอยู่บ้านเพื่อนก็คืออยู่ในคลิปสนับสนุนคลิป จัก 2-3 คลิปนะครับก็บ่แม่นว่าคลิปเดียวออกมา สวัสดีพี่ๆน้องๆครับมื้อนี้ผมก็ นั่งอยู่ใน ที่ลมเย็นใต้ ร่มเงาของต้น กระท้อนครับถ้าพี่น้องเป็นลบออกเนี่ยมันจะเป็นผล บ่ดี เฮาไปแสดงความคิดเห็นในฝ่าย ควรระวัง แต่ทุกช่องทางนั่นเองที่ ไปเชิญเขามาติดตามเพจของเฮานะครับมันจะแตกต่างจาก โปรไฟล์คลิป กดติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวจำนวนผู้ติดตามก็จะมาเอง ครับก็เป็นขอกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ ให้พ่อท่านเอกก่อนนะครับได้ครับกดเข้าไปในโปรไฟล์ ทุกโปรไฟล์นั่นแหละครับที่เฮามีส่วนร่วมในการ ตอบกลับความแสดงการแสดงความคิดเห็น ไปโปรไฟล์แล้ว คือเก่าครับสำหรับพี่น้องท่านใดครับ ผู้ติดตามช้าและก็น้อยต้องการจำนวน ผู้ติดตามเพิ่ม นิดหน่อยนะครับเนาะเขาก็ต้องใส่วิธีนี่ไป ร่วมแสดงความคิดเห็นกำลังใจในบ้านเพื่อนก่อนแล้วก็ติดตาม นั่นเองครับเฮาจะเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วก็ยอด เล่นคลิปสั้นเร็วเฮา ก็จะหลายไปนำ ด้วยจำนวนผู้ติดตามหลายนั่นเองแล้วก็ถ่ายทอดสดมาฟังสาระดีๆไป นำกันครับหลายท่านหลายคนครับอยากเพิ่มจำนวน ผู้ติดตามแล้วก็ แต่ว่ากลัวจะเซสชั่นหมดอายุนะครับกดเข้าไปในโปรไฟล์ ทุกโปรไฟล์นั่นแหละครับที่เฮามีส่วนร่วมในการ ตอบกลับความแสดงการแสดงความคิดเห็น ไปโปรไฟล์แล้ว คือเก่าครับสำหรับพี่น้องท่านใดครับ ผู้ติดตามช้าและก็น้อยต้องการจำนวน ผู้ติดตามเพิ่ม ระงับบัญชีนั่นเองครับนี่คือสิ่ง ดีแล้วก็สิ่งที่ถูกแล้วก็มีประโยชน์ พร้อมครับอันนั้นจะเป็นการ ติดตามสีน้ำ